สวัสดีครับชาวอินเทอร์เน็ตฮัลโหลเราได้ยินน่าจะได้ยินแหละสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับใครครับอยู่กับใครครับคุณเป็นใครครับ
ได้ยินไหม ผมอยู่กับ เพื่อนคุณออมครับผม <laughs> ผมโรยเองนะ
โอเคครับวันนี้เราจะมารีวิวหนัง The Flash ครับว่าเป็นไงบ้างครับ The Flash คุณรู้สึกยังไงดูรีวิวเป็นไงบ้าง
อืม ผมรู้สึกว่าเป็น หนัง DC เรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าสนุกนะ
อืม
ได้กลิ่นไอครบทุกอารมณ์เลย ไม่ว่าจะเป็นตลกดราม่า รวมแบบทุกอย่าง ที่แบบ ความสนุกความตื่นเต้นแล้วก็ความแปลกใหม่
อืม
อืม ใช่เป็นหนังฮีโร่ที่ให้ความหม่นของ DC ก็ยังอยู่ด้วยอืมประมาณนั้น
อืม นี่
นะคุณออมอะครับ
อ่า กูสนุกกว่าที่คิดแต่ว่า เออ กูเป็นคนไม่รู้ดิเริ่มดูหนังแบบไม่ใช้สมองอ่ะก็เลยแบบหาอาจจะหาเปรียบไม่ได้ว่าแบบมันเป็นสนุกที่สุดในปัตตภีอะไรอย่างงี้เปล่าก็คิดว่ายังไม่ใช่ขนาดนั้นอ่ะคือรู้สึกว่าความอยากดูซ้ำอ่ะมันมีนะแต่กูรู้สึกกูดู Transformer ซ้ำเยอะกว่า <laughs> กู คือแบบทั้งที่ Transformer ในเรื่องมันไม่ดีมันแย่กว่า The Flash The Flash มันดีมาก แล้วแบบ
อืม
แล้วคือรู้สึก สนุกดีเพราะว่าเคยดู อะไรแบทแมนมีซูเปอร์แมนดูซูเปอร์แมนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบกูจำอะไรไม่ได้เลยวันเดอร์วูแมนก็ดูแล้วสนุกสนุกอยู่ The Flash ดูแล้วสนุกเขาชอบการเล่าฟิสิกส์ของมันอะในเรื่องของความเร็วมันตอบทุกอย่างที่กูสงสัยว่าแบบคนวิ่งแล้วเสื้อผ้ามันจะไม่หายเหรออะไรเงี้ย หรือการขยับ
อืม
object อะไรการสั่นสะเทือนของโมเลกุลแล้วทะลุกำแพงอะไรเงี้ย นี่คือรู้สึกมันน่าสนใจดีแต่กูสงสัยว่าถ้ามันสั่นๆแล้วก็หยุดสั่นเนี่ย The Flash มันจะตายในกำแพงใช่ไหมก็แบบติดในกำแพงอะไรเงี้ย
อ๋อเรื่องนี้ไอ้ยเรื่องนี้ผมตอบได้
ทำไมมันจะเป็นไง
<laughs> ผมจะตอบในฐานะเด็กฟิสิกส์
<laughs> มัน
คือเขาเรียกว่าอะไรนะคือ The Flash อะคืออาจจะตายคากำแพงเลย ตายคากำแพงแน่นอน
เออ
คือเราทำการ คือยังไงดี ในการสั่นคือเราทำให้โมเลกุลของเราเนี่ยมัน เคลื่อนที่ไปในช่องเล็กๆของโมเลกุลอีกอย่างหนึ่งได้
อืม
ซึ่งขนาดถ้าสมมติว่านายลองคิดดูว่านายไปหยุดสั่นตอนอยู่ตรงกำแพงอะ
กูว่ากูน่าจะแตกเข้าใจว่าแบบกำแพงน่าจะ แบบอยู่ดีก็มีเยลเจลลี่สีแดงพรืดออกมาเว้ย
<laughs>
แล้วแม่งจะสยองมากแล้ว นั่นแหละ แล้วกูก็รู้สึกว่าแบบตอนที่เขาวิ่งแล้วมันชาร์จประจุไฟฟ้าอะไรก็ไม่รู้ของเขาอ่ะ คือกูเรียนไฟฟ้านะแต่กูไม่รู้เรื่องกูรู้แค่มันปล่อยลำแสงพิวๆได้
อ่ะฮะ
ก็ดี กูก็เพิ่งรู้ว่าวิ่งเร็วๆมันจะมีประจุไฟฟ้าอะไรที่เกิดขึ้นแต่จริงๆมันก็น่าจะเกิดแหละกูน่าจะเกิดในมโนสำนึกกูนิดๆอะไรเงี้ยแต่กูก็แบบเครียดถ้ามันเกิดกูขี้เกียจคิดต่อว่าแบบ มันจะมีทฤษฎีอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกูก็เลยมันคงไม่เกิด <laughs> กูจะได้ไม่ต้องปวดหัวอะไรเงี้ย ไม่เกิด โทษที เออโดยรวมก็คือชอบเขาชอบแบทแมนในภาคนี้นะเขาชอบแบทแมนที่ดูแบบดูเป็นคนแก่ เออ ดูแบบเป็นหนุ่มปวดหลังอะ แล้วก็ชอบการแสดงของ The Flash ที่เขาเล่นเป็นสองคน ในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ย มันสนุกดีที่ได้ดูคนคุยกับตัวเองในอดีตพร้อมกันอะไรเงี้ย เออ เออประมาณนี้เออแล้วสรุปคุณให้คะแนนเท่าไหร่คะ
อืม
The Flash
ผมให้คะแนน แปด
เว้ยจริงเหรอโอ้ยแปดเฮ้ยทำมีเหตุผลอะไรที่แบบไม่เต็มฮะ
แปดเก้า อืม อ๋อ มาเหตุผลที่ไม่เต็มเหรอ
อืมอืมอืม มีไหม
อยากให้มันยาวกว่านี้ <laughs> คือไม่มันก็แบบว่ามันก็ขัดอยากกดมันก็ควรได้เต็มแหละเออเป็นชายเนี่ยเออ
<laughs> อืม
มันก็สนุกมันก็สนุก แต่ผมเอาเออมีหักเรื่องหนึ่งคือเรื่องซีจี
เอออ่ะ CG
ซีจีในช่วงแรกอะที่มันเป็นซีจีเด็กอะ
อ๋อเหรอมันไม่เนียนเหรอกูไม่รู้กูดูกูรู้
มันหลอกตาเว้ยมันหลอกตาเลยเว้ย
กูเห็นหน้านิคเคสเป็นยางอ่ะแล้วก็แบบตอนวิ่งในลูป The Flash แล้วมันจะมีหน้าพ่อแม่หน้าคนอะไรเงี้ยมาแล้วไม่เป็น CG
เอออันนั้นผมว่ามันก็ไม่เนียน
มันดูแบบมันดูแบบโอ้ไม่เนียนอ่ะคือเราคิดว่าเอ้ยมันสามารถถ่ายเอาคนมาถ่ายได้นะทำไมเขาไม่ทำอะไรเงี้ยหรืออาจจะทำยากหรือกูไม่รู้กูไม่เคยกูไม่ได้เรียนอันเนี้ยแต่กูรู้สึกว่าเออมันน่าจะควรเป็นคนมากกว่าใช้ CG อะเข้าใจว่า CG มันดูเป็นเหมือนตุ๊กตาเป็นบ้านดินน้ำมันอะไรเงี้ย
เออ
<laughs> แต่ว่า
ใช่ใช่คุณก็คิดเหมือนกันใช่ไหมซีจีคือแบบเนื้อเรื่องมันดีแล้วแต่อยากให้ซีจีมัน up ให้สุดมากกว่านี้หรือเขาไม่มีงบไปทำซีจีแบบเพิ่มละ
เออ ไอ้เหี้ยแค่นี้200กว่าล้านงบ200กว่าล้านอ่ะก็แบบโอ้ยได้ขนาดนี้แล้วแล้วหนังตอนนี้ก็แบบ
อันนี้ผมเป็น
มันบอกว่าตัวเจ๊งแล้วก็คือแบบน่าสงสารมากอ่ะกูรู้สึกว่า มึงควรจะได้เยอะกว่า Fast อย่าง Fast 10อ่ะ <laughs> กูเกลียด Fast 10เออ อะไรเงี้ยมันใช่ เออ แล้วคุณดู The Flash จบแล้วคุณอยากดูซีรีส์ต่อป่ะ อยากมีจักรวาลต่อไหมอืม
คือถ้าดูซีรีส์ผมคงอาจจะไม่ดู แต่ถ้าเป็น The Movie แบบมีภาคต่อผมก็รู้สึกว่าอยากดู
อ๋อ เออไอ้ยผมยังอยากเห็น The Flash คนนี้นะแต่ว่าผมไม่เคยไปดูซีรีส์ไงก็เลยไม่รู้มันต่างกันยังไงแต่กูรู้สึกว่าคนนี้เขาแสดงดีนะ ตั้งแต่
เออรู้สึกว่าในซีรีส์จะไม่ใช่
เปิดเรื่อง
The Flash คนนี้แสดงป่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ไม่รู้เป็นใครแสดงไง เออแต่รู้สึกเออคนนี้เขาก็แสดงดีทำให้กูรู้สึกกูชอบ The Flash คนนี้อยู่ตั้งแต่เปิดเรื่องแล้วก็แบบมือสั่นตีนสั่นอะไรเงี้ยเป็นแบบ พากินสัน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เออนั่นแหละ
<laughs>
ก็โดยรวมเราตอนแรกอะ ก็คะแนนมันสูงมากนะให้9ให้10แต่ว่าพอมาคิดดูมันจะแบบมันก็จะมี CG ที่มันเป็นบ้านดินน้ำมัน กับเนื้อเรื่องตอนจบที่ มันบอกว่า เออตอนจบที่เออมันก็จบดีแต่ว่ารู้สึกว่า ยังมีข้อที่แบบ อย่างนี้จะดีเหรออะไรเงี้ยเออแล้วก็ นิดหน่อยเออก็เลย The Flash ก็เลยไม่ได้เต็มก็ แต่ นั่นแหละก็ประมาณนั้นแต่เนื้อเรื่องอะจริงๆให้เต็มเพราะว่า เพราะมันสนุกดีแล้วแต่ถามว่าแบบ ในใจมันก็ยังมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ ไม่ได้ถูกใจเรา100%อะไรเงี้ยเออมันในเต็มห้านั้นนะมันก็แบบมันก็จะไม่เต็มห้าจริงๆอะไรเงี้ย <laughs>
อืม
แต่ในภาพกูเขียนเต็มห้าเออเพราะแบบ ประมาณนั้นไม่รู้เออกูไม่รู้จะพูดอะไรละ อืม เนี่ยพูดกัน6 นาทีเอง เออ
ไอ้พูดถึงวิเคราะห์เรื่องไทม์ไลน์ผมการสร้างปมหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันดีนะ หรือการพูดเริ่มต้นมาแบบง่ายๆเลย
อ๋อ
คือ ผมมันแฟดผมจะไม่ได้ว่าช่วงแรกมัน flashback ใช่ไหมว่า The Flash เคยลองย้อนเวลา
อ้าวเหรอ อ๋อมันเคยรอมันเหมือน
มีป่ะ
มันย้อนเวลาครั้งแรกอ่ะก็คือมันวิ่งตอนอยู่หน้าบ้านวิ่งวิ่งแล้วก็ย้อนได้พอย้อนได้ปุ๊บมันก็ไปดูว่ามันย้อนได้แล้วมันก็ออกมาแล้วมันก็ไปบอกแบทแมนแล้วมันก็ลงมือย้อนเวลาจริงๆอะไรเงี้ยใช่ป่ะป่ะ
อ๋ออันนั้นคือช่วงที่คุณเห็นจริงๆแล้วในภาค
อืม
movie ภาคหนึ่ง
อ๋อจะติดหลีดป่ะที่เดอะแฟตวิ่งมาเออหน้ากูไม่เข้าใจมันคืออะไรวะที่
เออ อันนั้นคือผมจำได้ว่าเหมือนอารมณ์แบบว่า The Flash อะคือผมไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนสถานการณ์เหมือนอารมณ์เหมือนแพ้สงครามแล้วอะ แล้ว The Flash ก็แบบว่า
อ๋อที่
เราต้องแก้สถานการณ์นี้มันก็เลยต้องวิ่งย้อนเวลากลับไปมันแค่เหมือนตอนนั้นมันคิดแค่ว่าถ้ามันวิ่งเร็วกว่าแสงมันจะสามารถแก้เหตุการณ์ดังกล่าวที่กำลังจะเกิดขึ้นได้
อืม อืม
แล้วมันก็แก้ได้ เออ อันนี้คือในความคิดผมนั่นคือการย้อนเวลาครั้งแรกของ The Flash
อืม
และ The Flash ก็เลยมาลองทำจริงๆในภาคนี้
อ๋อเหรอ
หมายถึงอันนั้นก็ทำจริงนะอันนั้นก็ทำจริงแต่มันคือย้อนไปแค่เสี้ยวไม่ได้แบบย้อนเป็นยานอะใช่ปะ
อืม อืม
ไปแค่เสี้ยวเสี้ยวหนึ่งอะ อืม
อืม
ใช่ The Flash ก็เลยแบบว่าในภาคนี้ก็เลยมาขยายในส่วนตรงนั้นเออ The Flash แม่งโกงขนาดนั้นมันก็แบบ
เออ The Flash โกงมากอ่ะ เฮ้ยเออแต่หลายคนก็จะชอบเอา
อืม
The Flash คนเนี้ยจะไปเทียบกับ Quicksilver อะไรเงี้ยฉากเคยดูว่า X-Men อะ
อ่าเคยได้ยินอยู่
ว่า เออเออมึงเคยได้ยินแต่ว่ามึงไม่เคยดูเออกูเคยดูนะแต่ว่า มันนานแล้วอะแต่กูรู้สึกเออฉากนั้นอะกูก็ดูหลายรอบเหมือนกันที่ The Flash มันวิ่งแล้วมันก็ ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเออสนุกดีแต่กู จำไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นก็เลยเทียบไม่ได้ อืม ประมาณนั้น
เอ้ผมว่ามันทำ The Flash ดีมากเลยนะ
อืม
มันทำให้ตัวที่มีความเร็วเรื่องการวิ่ง ที่โดดเด่นหมายถึงว่าเร็วมีดีแค่เรื่องความเร็วอ่ะ
อืม
มันสามารถที่จะแตกหรือใช้พลังได้หลากหลายผมไม่รู้ว่าใน
เออ
comic อ่ะมันพูดถึงเยอะขนาดนี้หรือเปล่านะผมไม่รู้ไง
เออมันใช้พลังได้เยอะจริง
แต่ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันอะไรที่แปลกดีว่ะจากที่แต่ก่อนเรารู้ว่า The Flash เนี่ยเออเป็นคนที่วิ่งเร็ว
เออ
แต่นี่เรารู้สึกว่าอุ้ยมัน
เออรู้สึกใช่ใช่ใช่มันทำได้เยอะมากเออ
power มันฟูนะอืม
จริง อ่ะก็การรีวิวก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณที่มาดูคลิป รีวิวเรื่องน่าจะเป็นอะไรบ๊ายบายสวัสดีครับคุณโล
<laughs> แล้วจบง่ายจัง
อ้าวมึงอยากต่ออะไรอีกอ่ะมีอะไรต่ออีก
ป่าว่านึกว่าแบบว่า คุณ จะไม่จบง่าย
อ๋อกูจบง่ายเพื่อนไม่รู้ดิกูมันดูนานแล้วไงแล้วก็แบบเริ่มลืมแล้วกูดูแต่ Transformer มา50กว่ารอบอะเข้าใจปะสมองกูมีแต่ Transformer เออ <laughs> กูเลยลืมกาแฟ โอเค บ๊ายบายทุกคน